ศึกนี้ เราจะมา rematch ศึกป้องกัน ประตู Snake Gate ของกำแพง Great Bastion ของฝั่ง Cathay นะครับ มาดูกันว่าคราวนี้เราจะรอดไหม เราปรับไอ้พวกนี้ก่อน นี้เรา มากับแผนจัดทัพอุด
Praise the dragons!
ทีละรูนะครับก็ กองหนึ่งอุดซ้ายสุดกองสองอุด ทางแยกซ้าย
Order and balance!
กองสี่อุดทางแยกขวากองห้าอุด
Shenyang's faithful!
ทางขวาสุดคราวที่แล้วนี่มันมีปัญหาพวกที่ เลาะมาตามทางข้างๆและแอบเข้าข้างหลังนะ ส่วนที่เราไม่กันกำแพงรอบนี้ก็เพราะว่าเรากลัวว่าถ้าเราสร้างป้อมแล้วเราจะโดนยิงอีกทีนี้เรามาดูว่ารอบนี้ถ้าเรา สร้างป้อมแล้วไม่เอาใครมาไว้ข้างหน้าเนี่ยเราจะยิงอะไรได้มากแค่ไหน แต้มเหลือ 1,400 จะสร้างอันนี้อยากสร้างเวลสูงไปเลย ฉันสร้างไอ้นี่ก่อนดีกว่า เดี๋ยวมานี่
Crossbowman!
Dragon crossbows!
สร้างได้ละ นี่ก็สร้างเป็น แพลตฟอร์ม ให้เอาตัวธนูขึ้นไป
Crossbowman!
Dragon Guard! Order and balance!
For the immortal dragon!
เนี่ยอันนี้เราเปิดปั๊บเนี่ยถ้ามีพลหอกยืนไว้ใกล้จะได้ buff ยิงอย่างเลยก็จะตีเลยเอ้ยยิงรัวขึ้นส่วนตัวหอกก็
Dragon Guard!
ได้อะไร อย่างอันนี้ได้defense กับ leadership เพิ่มขึ้น ฝั่งนี้เดี๋ยว 1,100 สร้างฝั่งนี้ก่อน ปึ๊บแพลตฟอร์ม
Crossbowmen!
อันนี้ได้ buff เหมือนกันโอเค มา รอดไม่รอด มาดู
Think not of yourselves. Think of Cathay's immortal grace.
จริงเริ่มมาเราเอาตัวไปยืนตรงป้อมป้อมมันก็จะได้ยิงนะครับแต่ว่า เวลาถอยเราจะเสี่ยง เพราะว่าอย่าง unit Cathay เนี่ยพวกคนหอกคนดาบคนธนูเกาะหนักเนี่ย speed มันแค่28 30แต่ไอ้พวกคนเถื่อน Norsca เนี่ยอย่างทหารราบก็35แล้วพวกโทก็เท่าไหร่วะ54คือถ้าเราหนีกลับมาไม่ทันเนี่ยก็จะโดนไถได้ยิ่งไอ้พวกนี้มันตีประตูเร็วอยู่ด้วย ก็ไม่รู้นะ ยิงไปแล้วชุดแรก ก็ไม่ค่อยโดนนะเดี๋ยวรอดูมันเข้ามาใกล้ๆ เร่งเวลาไป กำลังเสริมเราอีกเท่าไหร่วะ ลืมเลื่อนจุดเลยให้มันอยู่ตรงกลางไม่เป็นไร45 วิโอเค ปล่อยมันมา เราเสริมมาแล้วเมียวหญิงตัวแรก
Ready to defend!
ตั้ง control 3ก่อน มาข้างหน้าเลย
It is decreed!
Minds as one! Stone and steel! March in ordered ranks!
พวกที่เหลือเราตั้งบนกลุ่ม8กันนะให้มันเดินมาตรงกลางจะได้บังคับง่ายๆแล้วเราค่อยกระจายไปเพราะคราวที่แล้วเราไม่ได้ตั้งออกมาให้เราเดินมั่วเลย
Defenders of Cathay! Move as wind! Jade Warriors!
อันนี้ไปกลุ่ม6แล้วกัน นี่ดีกว่า นี่ไป7
Never conquered!
7ไปอยู่ตรงนู้น
Guided by
นี่6
If it is required.
Never conquered!
ลงตรงกลางมาลงตรง กลาง
Marching as one!
เอ้ยนี่ใครโดนยิงเนี่ยน่าจะโดนป้อมยิงไปใช่ไหมเฮ้ยทางขวาลืมสร้างป้อม กด ป้อมเบล4ปังไฟ ธนูนี่ยิงได้ไหมเนี่ย ทำไมไม่ยิงล่ะครับ ยิงช้างไม่ได้เหรอ ย่อยิงมันยิงนิดๆหน่อยๆ แต่ทีนี้ control 2แล้วกัน ในกลุ่ม4ไม่ดิ4ตรงนี้2ฝั่งนู้น
Warriors!
Miaoying อยู่ไหนวะเนี่ย อยู่นี่ละโอเครวมตรงนี้ก่อน
Setting forth!
Defenders of Cathay!
เนี่ยตอนนี้เรามึน
Peasant archers!
ตัวยังเยอะ
Marching as one! Defenders of Cathay! Move as wind!
Archers! Seeking Cathay's foe! March in ordered ranks!
นี่อะไรวะเนี่ย
Cavalry!
Horseman
Never conquered!
อยู่ในกลุ่มนี้
Sent by dragons! Jade Warriors!
วันนี้โดนอะไรวะเนี่ย ช้างแมมมอส
The storm.
Suffer Azir's wrath!
กลุ่ม 2ใช่ไหม
Dragon Guard!
Peasant spearmen! Warriors!
Dragon Guard!
Defenders of Cathay! Bringing harmony! Guided by ancestors!
มันโดนช้างหรือโดนบั้งไฟยิงเนี่ยอยากรู้มาก
Wind and fire!
Defenders of Cathay!
ตอนนี้เรา ไม่ซูมดูแล้วนะครับตอนนี้ เอามา ย้ายตัวมากันก่อนเดี๋ยวค่อยซูมดู
Stone and steel! Send Yang sends us! Warriors!
Defenders of Cathay!
เหลืออะไรเนี่ย
With joy! Order and balance! Repositioning!
For the Emperor! Let them down! Stone and steel! The dragons are
The dragons are!
Trained gunners! It pleases the dragons!
เห็นมาตรงกลางแล้วกัน เผื่อมีใครมา อุ้ย
Cat!
ไม่เลยเว้ย
Crossbowmen! Sent by dragons!
เนี่ยเจ็ดเซลล์มาตรงนี้ดีกว่า
With joy. Fated.
Iron Hail Gunners!
The Emperor expects.
For the defense
ตรงนี้
sent by Ghyran.
ตีนงั้น
Ghyran's fury.
Seeking Cathay's foes!
Astromancer repositioning!
ช้าง
They feel the Leviathan's heat.
The Emperor expects the Celestial Faithful!
My duty.
ฝั่งนั้นอุดได้ไหมได้อยู่มันมีโทร
The Celestial Faithful!
เจ็บมันเนี่ย
For the Emperor!
Wind and fire!
Jade Warriors!
Might of Ghyran!
ในเวทีอยู่ก่อน
Execute them!
หนึ่งนี่เริ่มแย่แล้ว
Harmony!
จริงน่าจะโดนบั้งไฟเพราะตัวเองยิงนะเนี่ยยืนอย่างนี้ สร้างอะไรดีกว่า ป้อม buff leadership เพื่อนเราได้ไหมป้อมตรงนี้ สร้างไม่ได้นะเราขวางทางอยู่นี่เองเอ้ยตรงนี้ดีกว่า ลด leadership มันลด melee attack ตั้งป้อมกลางเมืองไว้ก่อนปืนใหญ่ เผื่อมันหลุดเข้ามาได้ นี่เก็บไปก่อนโอเค โอ้ยตรงนี้จะแตกแล้ววะ
Archers! Immediately!
Warriors! Minds as one!
ช่วยตรงนั้นหน่อยเร็ว
Sends us! Laterally! Seeking Cathay's foes! Marching as one!
ฝั่งนู้นล่ะ
Thoughts in harmony!
ตรงนี้อุดได้อยู่โอเค
The Celestial Faithful! Never conquered!
Seeking Cathay's foes! Order and balance! March in ordered ranks!
Peasant archers!
Whatever is
คนธนูพวกนี้ก็ยิงไปเยอะนะบางตัวมันไม่ยิงนะน่าจะติด
Order and balance. Repositioning.
กลับมาตรงนี้ ตรงนี้เยอะว่ะ ไปข้างหลังก่อน
Bringing harmony.
เฮ้ยอันนี้ ช้างอ่ะไล่แม่งก่อน อันนี้ไม่ช่วยทางขวา
Marching as one.
อันนี้ไปซ้าย
Move in formation! The storm wind blows. March for the Emperor!
เทอราคอตต้าไปไหนเนี่ย ตายถอยมาก่อน อุ้ยแมมมอส
Rooting out evil.
Repositioning!
Crossbowman! Senyang sends us!
Jade Warriors!
Find one!
Archers! Defend the realm!
Setting forth! The storm gathers.
เฮ้ย
Sent by Ghyran.
หนีเข้ามา อันนี้อยู่ไหน นี่ไปเปรี้ยวข้างหน้าอีกเหมือนกันอีกอะถอยมาถอยมา คนดาบอันนี้เอาไปช่วยฝั่งนี้ดิ
Warriors! For Cathay!
เดี๋ยวตรงนี้อุดไม่อยู่โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
The Celestial Daughter. March for the Emperor!
เดี๋ยวหญิงเสกไฟบอลใส่ช้างนี่
My power is absolute!
โอ้ยโดนตี
For ancestors!
ยิง
Master of Tempest! For the defense!
ฝั่งซ้ายอ่ะอุดได้อยู่ไหมได้อยู่ ไปยิงตรงนั้นทำไมมายิงฝั่งนี้ เฮ้ยชิบหายแล้วมันหลุดเข้ามา
Senyang's faithful!
Cavalry!
มา
Sent by dragons!
Warriors! Move in formation!
Wind and fire!
ดาบตรงนี้มาช่วยฝั่งนี้ดิ
Guided by ancestors!
Naturally. Harmonious wrath! Mistress of Storms!
มาชาร์จถอยก่อน
Cavalry! Marching as one!
ฝั่งบ้านเรามีใครอยู่เนี่ยอ๋อม้าที่ไล่ไปโอเคอยู่ตรงนั้นไปเฝ้าจุดก็ได้
Crossbowman!
There is a way!
โอ้มันเหลือหมดเหลือเอ้ยเหลือไม่เยอะแล้วนะเนี่ยหมดออกมาครึ่งนึงละ ทีนี้ได้อยู่มั้ง ป้อมนี้เวล3เหมือนกัน
Thoughts in harmony! Move in formation!
ตั้งทับไม่ให้โดนปืนใหญ่ยิงเดี๋ยว ตรงกลางตั้งอะไรไม่ตั้งอะไรได้วะ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน
Ready to defend!
เฮ้ยเมียวหญิงไปไหนเนี่ย โอ้ เปรี้ยวเหลือเกิน
Rooting out evil!
ถอยมา ก่อน
Setting forth!
แปลงมังกรดีกว่าโอ้
The storm wind blows!
ไปช่วยฝั่งนู้นหน่อยเยอะเยอะ
Setting forth!
นี่เราเก็บเวทไว้เยอะนะรอไว้ลงตอนสุดท้ายนะ
Retreat! Withdraw! Minds as one! Bringing harmony!
Defenders of Cathay!
นี่อะไรเยอะแยะเนี่ยถอยมาดิ
Praise the dragons!
Iron Hail Gunners!
Shang Yang's faithful! It appeases the dragons!
มีพลธนูอยู่ตรงนี้
Mistress of Storm!
มาลองบินไป ไปมาเนี่ย ไม่มาตีบนธนูอ่ะมีแตกปะเนี่ย ลงนี้ก่อน
Shenyan's faithful!
โอ้ชิบหายแล้วฝั่งซ้าย มันอยู่ตรงนี้ไปเสริมดิ
Fire!
The dragons are!
Across the ball lane!
Shenyang!
หลังเสริมดันเติดสกิมเมิร์ดโหมดไม่น่ามันถึงวิ่งหนีกัน
Warrior!
The storm unleashed!
บวกดิ
For the Emperor! Minds as one!
โอ้ยบังไฟ
Praise the dragon!
ยังว่างอยู่เลย เฮ้ยเอ้ยอะไรนะ
Will of the dragon! By celestial decree! Peasant archers! Never conquered!
เทอราคอตต้า2ยังอยู่ใช่ไหมโอเคยังอยู่เฝ้าได้ เทอราคอตต้าหน่วย4อะระเบิดไปละผมแม่งมาอยู่กลางดง
Jade Warriors!
The Storm Dragon!
Miao Ying อยู่ตรงนี้
Strike them down! Stone and steel!
แต่เวลาเอาม้ามาช่วยแล้วล่ะ
Defend the realm! Repositioning! For the Moon Dragon!
Order!
โอ้หนังมึน
Thoughts in harmony!
เออช้างนี่อะไรเนี่ย
Jade Warriors!
The Celestial Faithful!
เดี๋ยวมันนี่ฟาร์มไป
Warriors!
Dragon God!
เดี๋ยวแม่งกลับมาได้ที่งานยุ่ง
Never conquered! Shen Yang sends us! Stone and steel!
It is fated!
นี่ถอยมา
Crane Gunners! The dragons ask!
ฝั่งนี้ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมเนี่ยอุดได้อยู่โอเคคนหอกถอยออกมา
Jade Warriors! It is fated!
Wind and fire!
ฝั่งนี้ล่ะ
Ready to defend!
ตัวอะไรเยอะแยะวะเนี่ย
Gairan's Fury!
โทร
Shenyang's faithful! Move in formation!
จุดนี้แม่งโดนเยอะวะ
Move as wind!
คนหอกมาช่วย
Yes!
เดี๋ยวตรงนี้แตกเหรอ
Defenders of
อุดตรงนี้ก่อน
Guided by ancestors! Warrior!
ช่วยตรงนี้ดิ
Move as the wind!
เดี๋ยวต้องโอนจากฝั่งซ้ายมาฝั่งขวาแล้ว
This was not meant to be!
ฝั่งนี้ตัวมาไม่ค่อยเยอะ ตัวกัน3กองน่าจะพอ
The Celestial Faithful!
นี่คาโถดิ
Move in formation! Archers!
มาตรงนี้ไปอันนี้ถอยมาชาร์จไปใหม่
Seeking Cathay's foe! Attack in unison!
ปลายเลยยังเยอะเลยตอนนี้ตรงกลางเมืองอะไรวะเนี่ยเฮ้ยตรงนี้มานี่มานี่มานี่
My duty.
ตัวเยอะอย่างนี้เราชอบ
Witness their demise!
ขอลงหน่อย
It is decreed!
โดน
Rooting out evil!
หนีไปอีก
So be it!
เอาแม่งให้หมดตรงเนี้ย
Execute them!
The Celestial Faithful! Sent by dragons!
แตกไม่แตก
The storm unleashed!
แตกไม่แตก
Binds as one! The Emperor's will! Seeking Cathay's foes!
แต้มสะพายนี่เหลือยังเยอะเลยทำอะไรดีวะสร้างป้อมไม่อยากสร้างแล้วเดี๋ยวแม่งยิงตัวเอง
Iron Hail Gunners! Understood!
Seeking Cathay's foes!
นั่นนี่ยิงช่วยเสริมตรงนี้ได้เว้ย เออดี
The Celestial Daughter!
ฝั่งเนี้ย
Bringing harmony!
ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีตัวละ มาช่วยอุดได้
The Dragon's Ass!
อยู่
Guided by ancestors!
เอาม้าหายไปกองหนึ่งไปไหนวะ แย่ละสองอยู่ฝั่งนู้น <laughs> ตามโดนใครฆ่าไปวะ
As one.
Jade Warriors! Bringing harmony!
ไหนกำลังเสริมครับ
Mage of the Celestial Court. Praise the dragon!
ผลหอกนี่ไปตรงนู้น
Attack in unison!
Guided by ancestors!
I hear the heavens!
นี่ไปซ้ายด้วย
Move as wind!
Law!
โอ้ยเหมียวยิงลูกโดน หมา
Ghyran aid me!
มาเราเดอร์แชมเปี้ยนได้ไหมไม่น่าแม่งถึงถึก ฝั่งนี้โทรอีกแล้วเหรอโหมันเยอะจังวะ
The Celestial Faithful!
Spears! For the Emperor! The time of steel begins!
A triviality! This was not meant Ghyran's fury!
อ้าวชนะแล้วกำลังใจมันหมด หนีหมดเลยวะ อ้าว
March for the Emperor!
เฉยเลย
Mistress of Storm!
เราเสียจริงเราเสียแค่ตัวกันในเมืองนะรอบนอกตัวที่เหนียวยิงยกมานี่ยังแต่ก็น่วมพอกันเลยวะ ก็เราไปผสมกันหมดแล้ว ไล่ฆ่าพวกนี้ก่อน
Restore order!
ไปอยู่หลังเมืองเลยเหรอ ไปไล่ฆ่า
The storm gathers!
ตรงไหนที่มันอยู่เยอะๆเนี่ยแถวนี้ปะ ตรงนี้
We'll be
ทางออกประตูนี่แหละ
I give assent!
To be!
Witness their demise!
ตรงนี้ดันรอด
Sent by Ghyran!
This was not meant to
Setting forth! Thoughts in harmony.
ไล่ใครได้บ้างวะ
Sun Yang sends us.
ฝั่งนี้แม่งหนีหมดเลย จริงการมี
Sent by dragons.
ม้าเฝ้าเมืองก็ดีอย่างนะมัน
For Cathay!
เอาไว้ไล่ฆ่าพวกนี้ได้เวลาหนี
The Storm Dragon!
Well,
Rooting out evil!
For the Emperor! March for the Emperor! Acceptable. Execute them!
ยิงอันนี้ ป้อมยิงเลยครับ
Ready to defend! It is decreed! The storm unleashed! Strike them down!
ก็ถือว่าแท็กติกนี้ได้ผลนะแค่มันวุ่นวายไปหน่อยตรง <laughs> เรา ต้องเดินผ่านรูไปนู้นรูนี้อะไรอย่างงี้ ก็ถือว่าได้ผล โอเคเพราะว่าตัวเรา ก็ถือว่าโอเคนะแต่ไม่ได้เก่งกว่ามันเยอะ จบ battle นี้ ดูผลกัน Heroic Victory save ไว้ก่อนเลย โอ้โหเนี่ยกองเฝ้าเมือง เลือดหัวไปหมดเลยพวกตัวออก ส่วนหนึ่งคิดว่าน่าจะโดน friendly fire นะที่โดนป้อมบังไฟยิงแต่ว่าก็อย่างน้อยก็เสียน้อยกว่ารอบก่อน ส่วนวันก็เสีย กองทัพประมาณ ครึ่งหนึ่งนะทั้งหมดเกินครึ่งนึง ประมาณ 60-70% เหลือโทเพียบเลย แต่พวกทหารราบตายหมดแล้วก็โอเคนะอย่าง เงินกับรีเลือดอะ รีเลือดโอ้ยแต่อันนี้ตายไปตัวหนึ่ง มารีเลือดก่อน
Lives are a valuable resource.
ว่าเรา ศึกกำแพงเมืองนี้เรา
No!
โกงความตายมาเป็น
No!
ฝ่ายชนะได้
A step too far!
แต่ว่ามันยังเหลืออีก ฉะนั้นเดี๋ยวมาดูรอบหน้ากันว่าเราจะเป็นยังไง
Madness! No!
โอเคครับ
Not a chance!
คลิปนี้ก็
You know nothing!
จบแค่นี้ก่อน แล้วกัน
A step too far!